กลับเข้าสู่ข่าวภูมิภาคนะครับยังอยู่กับผมหนุ่มน้ำมนต์คนเสาะกราวเมธีฉิมจิ๋วครับ วันนี้เราจะไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามกันบ้างนะครับที่ใช้ถนนสัญจรอย่างยากลำบากมาหลายปีแต่ก่อนเป็นลาดยางแต่ปัจจุบันกลายสภาพไม่ต่างจากถนนลูกรังยังไม่มีหน่วยงานใดออกมารับผิดชอบและซ่อมแซมชาวบ้านจึงขอร้องหรือร้องเรียนมาความช่วยเหลือมายังแฟนเพจของเรานะครับในแฟนเพจของข่าวภูมิภาคครับ สภาพถนนช่วงระหว่างบ้านหนองบอนตำบลเลิงแฝดอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคามนะครับถึงบ้านเลิงแฝด ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรมีสภาพทรุดโทรมเป็นดินลูกรังชาวบ้านลำบากเดินทางไปมาไม่สะดวกแต่ก่อนหน้านี้นะครับเป็นถนนลาดยางอย่างดีระยะทางประมาณ11 กิโลเมตรจากตัวอำเภอกุดรังถึงองค์การบริหารส่วนตำบลเลิงแฝก แต่ผ่านมาหลายปีนะครับก็มีสภาพผุพังจากลาดยางกลายเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับชาวบ้านรอหน่วยงานที่รับผิดชอบมาซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขแต่ก็ไม่เห็นมีหน่วยงานไหนออกมารับผิดชอบเลยนะครับเลยต้องร้องทุกข์จากทีมข่าวของเราชาวบ้านที่ส่งข้อมูลร้องเรียนผ่านทางแฟนเพจข่าวภูมิภาคบอกว่าได้สอบถามไปที่องค์การบริหารส่วนตำบลเลิงแฝกทราบว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองได้ถ่ายโอนความรับผิดชอบให้องค์การบริหารส่วนตำบลเลิงแฝกตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 ชาวบ้านจึงต้องการให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งดำเนินการแก้ไขโดยเร็วเนื่องจากถนนสายดังกล่าวเป็นที่ตั้งหน่วยงานราชการทั้งองค์การบริหารส่วนตำบลเลิงแฝกโรงเรียนมัธยมเลิงแฝกประชาบำรุงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเลิงแฝกทำให้การเดินทางมีอุปสรรคเสียเวลาโดยเฉพาะการส่งต่อผู้ป่วยหนักแต่มีชาวบ้านบางส่วนยอมเสียเวลาโดยการเลี่ยงไปใช้เส้นทางหมู่บ้านอื่นจึงขอฝากไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบเร่งดำเนินการแก้ไขโดยด่วนด้วยครับ หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับก็เร่งไปสำรวจความเสียหายจากท้องถนนให้กับชาวบ้านเลยนะครับว่าพอที่จะมีมาตรการใดช่วยเหลือชาวบ้านในเบื้องต้นได้บ้าง